ครับ ขลุ่ยวาซูขลุ่ยนวัตกรรมนะครับ หลายๆท่านก็อยากได้ แต่หลายๆท่านก็มีปัญหาเรื่องเออค่าใช้จ่ายเราเข้าใจนะครับ เพราะขลุ่ยสมัยนี้ถ้าเป็นขลุ่ยที่มีคุณภาพจริงๆ มันก็อาจจะต้องมีราคาที่สูงนะครับ แต่ว่าคุณภาพที่เราได้นะครับ กับนวัตกรรมที่เราได้เราก็ต้องเปรียบเทียบกัน อันนี้ผมก็เลยมาคิดว่าทำอย่างไรถึงจะให้ผู้คนที่งบประมาณน้อยเข้าถึงขลุ่ยวาซู ก็เลยลองทำขลุ่ยรุ่นที่ถูกถูกเลยสำหรับวาซู อย่างน้อยก็เป็นขลุ่ยนวัตกรรมนะครับ ก็เลยคิดทำว่าอย่างเนี้ย เป็นรุ่น student ที่สุดเลย ขลุ่ยวาซูเห็นไหม ราคาก็เท่ากับขลุ่ยราคาปกติเลย แต่เป็นขลุ่ยวาซูรุ่น student ไม่ต้องมาเลี่ยมนู่น ไม่ต้องมามีทองลงทองเหลืองสแตนเลสไม่ต้องเสียงเหมือนกัน อย่างขลุ่ยเราเนี่ยผมทำขึ้นมาเป็นคีย์ C กับคีย์ C sharp นะครับ อย่างตอนนี้เปิดไว้อยู่ที่คีย์ C นะครับ นี่คือคีย์ C นะครับ เดี๋ยวเทียบอีกดู เห็นไหมฮะคีย์ C อันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็น C sharp นะครับ ผมก็จะหมุนเป็น C sharp อันนี้เป็นขลุ่ยถือว่าเป็นรุ่นรุ่นประหยัดจริงๆสำหรับวาซูนะครับ เห็นไหมฮะเป็น C sharp ไปแล้ว ฉะนั้นขลุ่ยวาซูคือขลุ่ยชนิดเดียวที่เปลี่ยนคีย์แล้วเสถียรที่สุดนะครับ ต้องบอกเลยว่าเพราะว่าเรา set up ของชุดเสียงแต่ละชุดไว้พอดี แค่เราหมุนเลือกชุดเท่านั้นเองนะครับ ไอ้พวกประเภทมายืดหดยืดอะไรพวกนี้สารพัดพวกนี้ก็คือลวงโลกนะครับอย่าไปเชื่อ ขลุ่ยวาซูผมทำอย่างนี้มาสองเรานะครับ ใครอยากได้วาซูรุ่นราคาประหยัดซึ่งไม่เคยทำราคาอย่างนี้เลยนะครับ แต่เราเห็นใจสำหรับท่านที่อยากได้นะครับ รีบติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ